น่ามาเที่ยวมาชมครับวัดนี้ นี่ครับ เป็นซอกหิน สามารถย่างเข้าไปได้ เราสิลองเข้าไปเบิ่งครับ โอ้โห มันเย็นดีครับ เป็นหลืบหินครับ นี่ครับ สามารถย่างเข้าไปได้เลิกๆ นะครับ คือเลิกแท้ละ เฮาสิไปอยู่บ่ เดี๋ยวเบิ่งคือเป็นตาไกลเลย ไปลองเบิ่งนะครับ แต่ว่ามืด โอ้ สามารถทะลุขึ้นทางพุ้นได้ครับ ไต่ไปขึ้นทางพุ้นได้ ไปตามซอกตามหลืบนี่ สามารถโผล่ขึ้นทางพุ้นนะครับ เป็นซอกหิน สามารถย่างเข้ามาได้ ภาพบรรยากาศวัดถ้ำสุมณฑานะครับ อยู่ในเขตอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ก็สวยงามครับ ผู้ใดบ่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับ นี่ครับ ทะลุขึ้นมาทางพี้ครับ นี่ครับ โผล่ขึ้นมาทางนี้ ลงไปทางพุ้นอีกครับ นี่คือวัดถ้ำสุมณฑานะครับ อยู่บ้านผาสุก ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี นี่ครับ ภาพบรรยากาศวัดถ้ำสุมณฑา ไปพุ้นก็สิมีกุฏินะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปชมเบิ่ง มีกุฏิอีกหลัง เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ นะครับ วัดอยู่ในไทยเฮาก็มีหลายวัดนะครับ ที่สวยๆ งามๆ นี่ครับ หน้าผาสูงๆ นะครับ สามารถมาเที่ยวมาชมมาเล่นได้นะครับ วัดนี้อยู่บ่ไกลครับ อยู่บ่ไกลบ้านผาสุก ห่างจากหมู่บ้านผาสุกเข้ามาประมาณ 2 กิโลกว่าๆ ก็ฮอดครับ วัดนี้ ป้ายเพิ่นเตือนว่าหยัง ห้ามนำเศษกิ่งไม้ ค้ำก้อนหิน หรือตั้งหินและนำขวดน้ำหรือขนม ขึ้นไปกินบนหลังเขาเด็ดขาด เพราะเป็นภาระของพระภิกษุสามเณรต้องตามเก็บ ครับ นี่ก็กุฏิอีกหลังหนึ่งนะครับ สงสัยสิบ่มีพระอยู่ดอกกุฏิหลังนี้ นี่ครับ ชมภาพบรรยากาศหน้าผาของวัดถ้ำสุมณฑานี่นะครับ มีซอก มีหลืบ นี่ครับ น่ามาเที่ยวมาชมครับ วัดนี้ นี่ครับ เป็นซอกหิน สามารถย่างเข้าไปได้ เราสิลองเข้าไปเบิ่งครับ โอ้โห มานี่เย็นดีครับ เป็นซอก เป็นหลืบหินครับ นี่ครับ สามารถย่างเข้าไปได้เลิกๆ นะครับ คือเลิกแท้ละ เอาสิไปอยู่บ่ เดี๋ยวเบิ่งคือเป็นตาไกลเลย เอาไปลองเบิ่งนะครับ แต่ว่ามืด โอ้ สามารถทะลุขึ้นทางพุ้นได้ครับ สามารถไต่ไปขึ้นทางพุ้นได้ครับ ไปตามซอกตามหลืบนี่ สามารถโผล่ขึ้นทางพุ้นนะครับ นี่ครับ เป็นซอกหิน สามารถย่างเข้ามาได้ นี่ครับ ภาพบรรยากาศวัดถ้ำสุมณฑานะครับ อยู่ในเขตอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ก็สวยงามครับ ผู้ใดบ่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับ นี่ครับ ทะลุขึ้นมาทางพี้ครับ นี่ครับ โผล่ขึ้นมาทางนี้ ลงไปทางพุ้นอีกครับ อันนี้ก็เป็นหน้าผา มีต้นไผ่ ต้นไม้ฮวกนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นทางลงหลืบหินอีกนะครับ เอา มาแล้ว ต้องลงไปเบิ่งครับ มาแล้วก็ต้องไปให้ถึงที่สุด นี่ครับ <laughs> โอ้ หนทาง ครับ หนทางมา ลงมาจากหลืบหินเมื่อกี้นี่นะครับ แต่มานี่ครับออกมาทางนอก มาทางโล่งเขาก็จะ ย่างกลับทางพี่แล้วครับบ้านนี้ นี่ครับ นี่ก็คือบริเวณวัด ถ้ำผาสุการามวัดถ้ำสุมณฑานะครับ นี่ก็กอ หน่อไม้ปอนะครับหรือว่าไม้บังคลามนะครับ นี่ กอไม้ขลาม จริงเขาตัดไปให้บังขลาม เผากินนะครับนี่ กอไผ่นี่ เขาเอิ้นว่าต้นกอไผ่บังขลาม นี่ครับ เขาก็สิย่างไปทางพี่ครับบ้านนี้ โอ้ หวาดเสียวพอสมควร ทางหลืบหินที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ติดตามเบิ่งนะครับนี่ครับเก็บภาพบรรยากาศวัดถ้ำสุมณฑา ถ้าช่วงยามแล้งๆอากาศร้อนๆนี่น่ามาเที่ยวครับ อากาศสิร่มรื่นเย็นดี นี่ครับทางข้างก็สิมี กอไผ่ไม้ปอนะไอ้ไม้ บังขลามนะครับนี่ หลายกอขนาด เอาก็สิ ย่างไปทางนี้บาดนี่ วังหันเฮา ลงทางหลืบ ซอกหินลงไปนะครับ โอ้ยมาคนเดียวกะ ใจวีใจวอน <laughs> ช่วงนี้ยามฝนกะนักท่องเที่ยวกะสิบ่ทันได้หลายปานใดนะครับ อาจจะเป็นยามแล้งกะสิหลายอยู่ นี่ครับ เมื่อกี้นี่เฮาลงไปหลืบนี่ นี่ครับ หลืบที่เฮาลงไปเมื่อกี้เนี่ย เฮาออกมาทางพี่บัดกลับมาเฮา กลับมาทางนี้ เอา เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ วัด ถ้ำสุมณฑา เฮาก็สิออกไป ทางศาลาพุ่นละบัดนี้ นี่นะครับเก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพอันยักษ์กุมพันธ์นะครับนี่ยักษ์กุมพันธ์ ที่เพิ่นลักนางสุมณฑามาเสื่องไว้อยู่ที่วัดถ้ำสุมณฑาเนี่ยนะครับ เป็นนิทานเพิ่นเล่ามาแต่อดีตกาลนะครับ นี่คือรูปยักษ์กุมพันธ์ ยักษ์ตนที่ ลักเอานางสุมณฑา น้องสาวของเจ้าเมืองเนาะสมัยนั้น บ้านนี้การนี่ครับ สีโหสังทองแล้วก็สินไส้นะครับ มานำเอาอานี่ครับ หูบสังทองแล้วก็สินไส้ สองคนนี้นะครับ มานำหาอามาพ้ออยู่ วัดถ้ำสุมณฑาแห่งนี้นะครับ ตามประวัติ อดีตการที่เพิ่นเล่ามาเป็นนิทานมานะครับ ก็คือยักษ์ตนนี้แหละครับ ที่ลักนาง สุมณฑามาเสื่องไว้ถ้ำนี่ ภูนี่ก็สิเป็น แต่ที่แรกเพิ่นเอานางสุมณฑาไปเสื่องไว้ถ้ำเขาควายอยู่ทั้งประเทศลาวนะครับ ทั้งสปป.ลาว บัดนี้เพิ่นบ่คักเพิ่นเลยเอามาเสื่องไว้พี้ เสื่องไว้ภู นี่นะครับภูเขาอันนี้ มาเสื่องไว้อยู่ถ้ำสุมณฑานี่ จะมีโกนถ้ำอยู่เทิงๆนะครับ แต่กี้เพิ่นไปเสื่องไว้ทั้งภูเขาควายทั้งลาว แล้วเพิ่นก็เอามาเสื่องไว้พี้ ภูนี่เพิ่นว่าเป็น ภูคู่กันกับภูเขาควายอยู่ทั้งสปป.ลาวนี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ วัดถ้ำสุมณฑา แล้วก็ที่ไปที่มาของ ชื่อวัดนี่นะครับ ก็คือผมเล่าให้ฟังนั่นแหละครับ เก็บภาพศาลาให้เบิ่ง นี่ครับ อยู่เทิงๆ จอมศาลาเนี่ยสิมีโขนถ้ำเนาะครับเนี่ยสิมีโขนถ้ำ ถ้ำที่พญายักษ์กุมภัณฑ์เพิ่นลักเอานางสุมณฑามาเสื่องไว้เพิ่นว่า เพิ่นเล่าเป็นนิทานมา แต่กี้ยักษ์กุมภัณฑ์ ลักเอานางสุมณฑามาเสื่องไว้นี่นะครับ ที่แรกเพิ่นเอาไปเสื่องไว้อยู่ถ้ำเขาควายอยู่ทั้ง ประเทศลาวบาดนี้เพิ่นก็เอามาเสื่องไว้ถ้ำนี่ บาดนี้ต่อมาท้าวสีโหสังทองหลานของนางสุมณฑานะครับ ท้าวสีโหสังทองท้าวสินไส้ ก็เลยได้มานำหาอานะครับ ได้นำมาทันอยู่ นี่แหละครับอยู่ภูเขาลูกนี้ เป็นเราเป็นนิทานมา ก็เลยเพิ่นมาสร้างวัดเพิ่นก็เลยตั้งชื่อวัดว่า วัดถ้ำสุมณฑานะครับ เป็น ที่ไปที่มากะ ตามที่ผมได้ บอกสู่ฟังนั่นแหละครับ เก็บภาพบรรยากาศ วัดถ้ำสุมณฑาให้เบิ่งนะครับสวยๆงามๆครับ วัดนี้มีหน้าผา ยาวนะครับ เป็นหน้าผาแล้วก็โค้งไปทางนั้นนะครับ โค้งมาทางนี้ ทางเทิงก็เป็นต้นไม้ป่าไม้ อากาศร่มรื่นครับ ยามฮ้อนนี่มานี่สิเย็นสบายนะครับผู้ใดมาเที่ยววัดนี้ บรรยากาศทั้งหน้า ก็สวยงามครับ วิวทิวทัศน์ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง บริเวณทางในศาลา ผู้ใดบ่เคยมาก็ให้มาเที่ยวมาชมนะครับ นี่ครับซุมโยมพอออกไม่ออกเหมือนกันพากันมา หยิบขันบักเบงหยิบกล้วยเนาะ สบายดีครับเด้อสบายดี นี่ครับ พอออกไม่ออกเพิ่นกะมื้อนี้วันศีลเนาะ เพิ่นมาหยิบกล้วยหยิบขันบักเบง บูชาตอนแลง นี่คือบริเวณศาลานะครับ นี่ครับมันสิเฮ็ดเป็น แก้วกระจกขันไว้นะครับรูปพระข้างใน ให้ชมเบิ่งนะครับนี่ครับสวยๆงามๆน่ามากราบไหว้ครับผู้ใดมาเที่ยววัด ถ้ำสุมณฑา ก็สิได้เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆสิล่ะครับ เอาให้เบิ่งทางนี้บัด หม่องนี้เพิ่นให้บูชาเหรียญก็มีเนาะ นี่ครับ เหรียญ หลวงปู่เหรียญเนาะ นี่ครับเหรียญหลวงปู่เหรียญ นี่ครับผู้ใดมาก็บูชาได้ครับ นี่ครับ หลวงปู่เหรียญชัยนะครับเพิ่นก็เป็น เกจิอาจารย์อีกองค์หนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดอุดรธานี นี่ครับภาพบรรยากาศ อันนี้เป็น รูปปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่เหรียญนะครับเพิ่นเป็น เจ้าอาวาสเป็นตะกี้ แต่ว่าตอนนี้เป็นมรณภาพไปได้ 2-3 ปีแล้วครับ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งปฏิกราบไหว้สักการะเพิ่นนะครับ ผู้ใดบ่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับวัดถ้ำสุมณฑานี่ครับ สวยงามครับสร้างอยู่ข้าง โขดหินข้างหน้าผาเนี่ยครับ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ นี่คือเป็นทาง บันไดเหล็กที่เพิ่นเอ็ดขึ้นไปทั้งภูนะครับ เอ็ดขึ้นไปพูนไต่ขึ้นไปพุ่นจะชมวิวทั้งเทิง ทางขึ้นก็สิอยู่ทางนี้เดี๋ยวเราสิขึ้นไป นี่ครับเพิ่นเขียนป้ายไว้ทางขึ้นจุดชมวิว เอาเดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปทางเทิงพุ่นละครับไปชมวิวบรรยากาศ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทางใต้ บันไดทางขึ้น ก็สูงพอสมควรนะครับ นี่คือภาพหลังคา ศาลา สีเอ็ด ติดกับโขดหินเลยครับนี่ อ่ะมันก็สิขึ้นไปอีก ขึ้นไปพักเทิงอีก นี่คือหลังคาศาลา มีประตูปิดไว้นะครับ ยังขึ้นไปได้อีกนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้เบิ่งบัดนี้ นี่ครับวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับ นี่ครับทางขึ้นมา เมื่อยเติบ <laughs> ทางพุ่นก็จะเป็นภูผาเหล็กทางนั้นก็จะเป็นวัดถ้ำพวง อยู่ภูผาเหล็กครับ วัดถ้ำพวงวัด พระอาจารย์วันอุตโมนะครับ เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่สวยงามครับมีเจดีย์มีวิหาร มีพิพิธภัณฑ์นะครับ ผมเคยไปรีวิว เก็บภาพบรรยากาศลง YouTube ไปแล้ว สำหรับท่านใดอยาก เห็นอยากชมอยากเห็นบรรยากาศวัดถ้ำพวงก็สามารถเข้าไปชมคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ นี่ครับคือวิวบรรยากาศ อยู่เทิงวัดถ้ำสุมณฑา เดี๋ยวลองขึ้นไปอีกจักหน่อยนะครับ ว่าสิบ่ขึ้นกะ อดใจบ่ได้ ถ้า พี่น้องขึ้นมาเบิ่งอีกขึ้นมาอีกพักนี่นะครับ ครับ มาเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงทั้งนี้อีก ก็จะเห็นภูเขาเห็นทงหน้านะครับ พูนก็จะเป็น บ้านตาดภูวงนะครับบ้านทงเชือก ที่เขาเป็นวง ทั้งนะ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือภูผาเหล็ก เก็บภาพบรรยากาศให้ครับพ่อพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับนี่ทางขึ้น ไปหน้าผา วัดถ้ำสุมณฑานะครับ สามารถมาเที่ยวได้ครับนี่ครับยังมีอีกขึ้นไปอีกครับบันได แต่ผมบ่ขึ้นดอกเมื่อยแล้ว เก็บภาพบรรยากาศอยู่ สั้นนี่ก็ สูงกว่าหลังคาวัดเบิ่นแล้วครับ ผู้ใดบ่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมได้นะครับวัดถ้ำสุมณฑา อยู่บ้านผาสุกตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ มาชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยงามครับ วัดเพิ่นก็สวยงาม เก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ เราก็สิได้ลงไปนะครับบัดนี้ ครับเบิ่ง ภาพบรรยากาศ ทางขึ้นไป หน้าผานะครับอยู่ทางหลังวัด ถ้ำสุมณฑา แต่ยามฮ้อน อากาศร้อนๆขึ้นไปชมวิว ทั้งๆก็สิลมพัดเย็นดีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นยามฝนนะครับนี่ก็ มันหันฝนก็ตกพึ่งหยุดนะครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศ ศาลาเพิ่นอยู่ทางใต้โขดหินนะครับ นี่ครับ เอาลงมาแต่ เทิงหน้าผาพุ่นเมื่อกี้นี่เนาะครับ หน้าผาอยู่เทิงศาลาวัดเพิ่น เก็บภาพบรรยากาศศาลาเพิ่น ให้เบิ่งนะครับนี่คือวัดถ้ำสุมณฑานะครับอยู่บ้านผาสุก ตำบลผาสุกอำเภอ วังสามหมอจังหวัดอุดรธานี แต่ก่อนนะครับจะมี หลวงปู่เหรียญชัยนะครับเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะอำเภอพร้อมแต่ว่าเพิ่นมรณภาพไปได้ 2-3 ปีแล้วครับตอนเพิ่นมรณภาพนะครับอายุเพิ่น78 ปีนะครับ78 ปีเด้ออายุหลวงปู่เหรียญชัยผู้ใดฟังแล้วก็จื่อเอาดีๆนะครับอายุเพิ่น78 ปีนะครับตอนเพิ่นมรณภาพ หลวงปู่เหรียญชัยเพิ่นก็เป็นหลวงปู่อีกองค์หนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่คือวัดถ้ำสุมณฑาที่หลวงปู่เหรียญชัยเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่นะครับเพิ่นเป็นเจ้าคณะอำเภอพร้อมครับอายุเพิ่น78 ปีครับตอนเพิ่นมรณภาพ นี่ครับ วัดเพิ่นสวยงาม เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ